โอ้ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
แม่ว่าเวลาที่เรามีความกตัญญูต่อผู้หญิงที่ให้ชีวิตเราเนี่ย
ค่ะ
เราจะรักคนทุกคนที่อยู่ข้างหน้าเรา เพราะแม่สอนให้เราทำเช่นนั้น แม่ไม่ได้สอนให้เรารักแค่เพียงแม่ของตัวเอง แต่แม่สอนให้เราเนี่ยรู้ว่าเราไม่ควรจะทำให้ใครเจ็บปวดในการเกิดของเรา เราไม่ควรที่จะมีอคติ หรือมองเห็นใครสักคนอย่างเกลียดชังไม่มีใครควรค่าต่อการเกลียดชังถ้าผู้หญิงที่เป็นแม่สอนเราอย่างนี้ผู้หญิงคนนั้นมีหัวใจโพธิสัตว์แล้ว มันจึงเป็นเรื่องของหัวใจผู้หญิงหัวใจแม่หัวใจโพธิสัตว์และถ้ำนี้สร้างขึ้นเพื่อบูชาผู้หญิงที่เป็นแม่ทุกคน
นั่นคำถามสุดท้ายค่ะนุ่นมีแล้วล่ะค่ะ แล้วหัวใจของลูกล่ะคะควรจะระลึกถึงอะไร
ลูกควรรู้ว่าเราควรจะเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิต ของคนที่ให้ชีวิตเรา แม่ให้ชีวิตแม่ให้ทั้งหมดของชีวิตเราต้องเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตที่คนถามว่าใครเลี้ยงคุณเหรอ แม่คุณใช่ไหม เราต้องแสดงความกตัญญูคือรักแม่แล้วต้องกตัญญูกตเวทิตาคุณคือแสดงให้คนอื่นเห็นว่าแม่เราเลี้ยงเราเช่นนี้ นั่นแหละค่ะความกตัญญูเนี่ยค่ะจะทำให้หัวใจของลูกรอดทุกคน ให้พระธรรมคุ้มครองนะลูกมีธรรมเป็นแม่นะ
ขอบคุณคุณแม่ของคุณแม่ชีสันสนีที่ให้คุณแม่กับโลกใบนี้ขอบคุณคุณแม่ด้วยที่ กรุณาต่อคนทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ
มากอดหน่อยลูกนะ กลับไปรักแม่ และรักคนทุกคนที่อยู่ข้างหน้าเรา เป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อของอารมณ์
ค่ะ
ไม่เป็นผู้หญิงโง่
ค่ะ ไม่โง่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยอินจังเลยอ่ะหยุดไม่อยู่